เอาละครับกราศีผมมาพบกันแล้วผมรับมิใจกับผมคัดลอกภาษานาผมวันนี้เป็นตอนที่ 2873 ถึงตอนที่ 2874 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ร่างกายคารอกทั้งห้าของเย่เทียนได้ทำการรวมตัวกันเพื่อทำการปิดการและทำการโจมตีนกยักษ์ลึกลับตัวดังกล่าวถึงแม้ว่าจะใช้วิธีการเช่นนี้ร่างกายคารอกทั้งห้าของเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะนกยักษ์โบราณลึกลับตัวนี้ได้ส่วนมากนั้นมันก็คงจะสามารถทนได้ในช่วงขณะหนึ่งเท่านั้นในขณะเดียวกันร่างกายคารอกที่สามตนของเย่เทียนก็ได้ทำการตามหาชิ้นส่วนสมบัติที่มีกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ถ้าหากเขาสามารถค้นพบมันมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขานอกจากนี้เขาไม่จำเป็นจะต้องจำกัดคุณภาพของมันแม้ว่ามันจะเป็นชิ้นส่วนที่มีกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3คุณภาพต่ำก็ตามเขาก็ยังคงต้องการมันเวลาได้ผ่านไปให้ช้าๆเย่เทียนไม่ได้มีความสนใจในทรัพยากรอื่นๆเว้นแต่ว่ามันจะมีค่าอย่างแท้จริงเขาก็จะใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวมันร่างกายของเราได้ถูกสังหารลงแล้วเย่เทียนได้ขมวดคิ้วเวลาของเขามันก็ได้จะหมดลงเขายังต้องหาสมบัติกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3โดยเร็วที่สุดและหลังจากนั้นไม่นานร่างกายรักตนที่2ก็ได้ถูกสังหารลงและในวินาทีต่อมาร่างกายรักที่3และร่างกายรักที่4ก็ได้ตกตายในขณะที่ร่างกายรักตนที่5กำลังจะถูกสังหารเย่เสียคนพบชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ในที่สุดมันมีชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3จริงๆมันเป็นชิ้นส่วนโลหะสีทองเงินที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินมันนั้นลึกไปอย่างมากแต่เย่ทิงก็ยังสามารถค้นพบมันได้ซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องที่โชคดีไปอย่างมากบางทีมันอาจจะมีสมบัติอื่นๆที่มีกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ดูในที่แห่งนี้แต่เขาไม่ได้มีเวลาที่จะทำการค้นหามันภายในตอนนี้มันจะเป็นเรื่องง่ายยิ่งกว่าถ้าหากเขาทำการค้นหามันในครั้งต่อไปหลังจากที่เขาสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ได้แล้วในที่สุดก็หลุดพ้นจากนกยักษ์โบราณได้รับตัวนั้นตาเย่เทียนได้ทำการถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกร่างกายรักทั้งห้าของเขาได้ถูกสังหารลงทั้งหมดในขณะนี้ร่างกายรักตัวอื่นของเขาได้ทำการหลบหนีมาจนรวดเร็วและสามารถหลุดพ้นจากการได้ตามของคู่ต่อสู้ตาในเวลาต่อมาร่างกายของคนเย่เทียนก็ได้ออกจากอาณาเขตแห่งการสาบสูญจากนั้นก็เดินทางกลับไปจากป้อมปราการฤดูหนาวหลังจากที่เขาเดินทางกลับมา เย่เทียนก็ได้หยิบชิ้นส่วนกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3นี้ออกมาภายในพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดมันก็มีข้อมูลเกี่ยวกับสมบัติชิ้นต่างๆที่มีกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3ซึ่งเย่เทียนสามารถจดจำชิ้นส่วนกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3ที่นี้ได้หลังจากที่ทำการเปรียบเทียบมันเล็กน้อยทองแดงโบราณมันเป็นชิ้นส่วนกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3ในคุณภาพปานกลางผลข้างเคียงของมันก็คือรากฐานกระดำเพาะจะถูกลดลงและอาจจะรับความเสียหายและระดับความเข้าใจก็จะลดลงเช่นกันผลข้างเคียงของมันนั้นค่อนข้างที่จะรุนแรงไปอย่างมากเย่เทียนได้กล่าวภายในใจแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้สนใจผลข้างเคียงดังนั้นเขาจึงทำการขัดเกลาทองแดงโบราณให้ทันทีเพื่อทำการศึกษากฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3และให้ทันทีรากฐานการเพาะของเขาที่ได้ไปทิ้งขอบเขตต้นของขอบเขตตองสุกดีกาเมื่อเขาทำการกินทองแดงโบราณเพื่อทำการศึกษากฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3รากฐานการเพาะของเขาก็ได้ลดลงอย่างรวดเร็วและรากฐานของเขาก็ค่อยๆได้รับความเสียหายแถมระดับความเข้าใจของเขาก็ได้ลดลงเช่นกันซึ่งมันลดลงอย่างรวดเร็วแต่ก็โชคดีที่ระดับความเข้าใจของเขานั้นลดลงช้าไปอย่างมากไม่เช่นนั้นเขาเองก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3ตาหลังจากที่เวลาผ่านไปอย่างยาวนานรากฐานกำลังเพาะของเย่เทียนก็ลดจากขอบเขตต้นของขอบเขตตองสุกดีกาเข้าสู่ขอบเขตสูงสุดของขอบเขตตองสุขที่8เย่เทียนยังควรทำการศึกษาต่อไปและไม่ได้สนใจผลข้างเคียงเหล่านี้เวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่เขารู้สึกว่าเวลานั้นมันได้ผ่านไปให้ช้าๆและในวันนี้ตุ้มร่างกายของเย่เทียนก็ได้แผ่ออร่าของกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3ออกมาและรากฐานการเพาะของร่างกายของเรานี้ก็ได้ลดลงไปถึงขอบเขตขั้นกลางของขอบเขตตองสุขที่8และรากฐานของเขายังได้รับความเสียหายอย่างหนักแถมระดับความเข้าใจของเขาก็ได้ลดลงไปอย่างมากเช่นกันทำการทำลายร่างกายของเรานี้ซะเย่เทียนได้ทำการยกเลิกร่างกายของเราให้ทันทีสำหรับเย่เทียนการสูญเสียร่างกายของเรานั้นมันไม่ได้มีความหมายในที่สุดเราก็สามารถเข้าใจกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3ได้แล้วความแข็งแกร่งของเรานั้นได้เพิ่มขึ้นมามากขึ้นไปด้วยการโบกมือของเย่เทียนออร่าของกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3ก็ได้ปรากฏขึ้นซึ่งกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3นี้มันเหนือกว่ากฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่4ไปอย่างมากถูกต้องแล้วในตอนนี้นกยักษ์โบราณลึกลับมันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราอีกต่อไป เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มณอาณาจักรที่หายสาบสูญอาณาเขตของนกยักษ์โบราณที่ลึกลับเย่เทียนเดินทางเข้ามาภายในที่นี้อีกครั้งจากนั้นเขาก็ทำการต่อสู้กับนกยักษ์โบราณลึกลับโดยลังกากฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3ได้ทำการมอบพลังให้กับพลังศักดิ์สิทธิ์ต่อสูงสุดลำดับที่4ทำให้พลังโจมตีของเขานั้นมันน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากและด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวนกยักษ์โบราณลึกลับก็ได้กระเด็นออกไปทันทีไม่เร็วเรือมาลองดูกันอีกครั้งเย่เทียนได้ทำการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเริ่มทำการต่อสู้จะดูเดือดกับนกยักษ์โบราณลึกลับตัวดังกล่าวและเมื่อเวลาผ่านไปขนนกบนปีกของนกยักษ์โบราณลึกลับมันก็ได้หักลงซึ่งมันก็หมายความว่านกยักษ์โบราณลึกลับมันได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นไม่นานร่างกายรอบที่2และที่3ของเย่เทียนก็ได้เดินทางมาถึงและเข้าทำการปิดล้อมนกยักษ์โบราณลึกลับตนนี้และเมื่อความแข็งแกร่งของนกยักษ์โบราณลึกลับตนนี้มันไม่ได้ดีเท่ากับเย่เทียนและในตอนนี้มันก็ถูกเย่เทียนทำการปิดล้อมและทำการโจมตีในตอนเดียวเมื่อถึงเวลานี้มันจึงอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังหลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลานานในที่สุดเย่เทียนก็ได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับนกยักษ์โบราณลึกลับและนกยักษ์โบราณลึกลับก็ไม่กล้าอยู่ในที่นี้ต่อไปมันเลือกที่จะทำการโจมตีอย่างรวดเร็วสิ่งเย่เทียนได้ทำการไล่ตามมันไปและหลังจากนั้นไม่นานนกยักษ์โบราณลึกลับก็ได้เข้าไปในทางแห่งหนึ่งและทันทีที่เทียนตามเข้ามาภายในขอบเขตของรังดังกล่าวความแข็งแกร่งของเขาก็ถูกระงับลงไปอย่างมากและนกยักษ์โบราณลึกลับตนนี้มันไม่เพียงแต่จะสามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บไปเท่านั้นแต่มันยังได้แสดงความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยเย่เทียนได้เดินทางออกมาจากรังดังกล่าวซึ่งนกยักษ์โบราณลึกลับมันยังคงอยู่ภายในรังแต่มันก็ทำการยื่นหัวออกมาเราก็ว่ามันตันกำลังยั่วยุเย่เทียนถ้าหากนกยักษ์โบราณลึกลับยังคงอยู่ในรังดังกล่าวเขาก็คงจะไม่สามารถสังหารมันได้เย่เทียนได้ทำการลังเลอยู่ครู่หนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการยอมแพ้ในทันทีจากนั้นเขาก็ได้ทำการรวบรวมทรัพยากรจากทั่วทั้งอาณาเขตของนกยักษ์โบราณลึกลับซึ่งมันไม่กล้าออกมาเพื่อทำการหยุดยั้งเย่เทียนทรัพยากรล้ำค่าทุกชนิดได้ตกอยู่ในการครอบครองของเย่เทียนเราได้ค้นพบชิ้นส่วนกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3อีกชิ้นแรกแต่น่าเสียดายที่มันคือกิ่งไม้โบราณลึกลับต้นกำเนิดมันเป็นชิ้นส่วนกฎเกณฑ์ต่อสูงสุดลำดับที่3คุณภาพต่ำซึ่งเราสามารถใช้งานมาได้เท่านั้นถ้าหากทำการแลกเปลี่ยนมันก็คงจะไม่มีใครต้องการมันเย่เทียนได้ทำการเก็บกิ่งไม้โบราณลึกลับต้นกำเนิดดังกล่าวและทำการรวบรวมทรัพยากรอื่นๆต่อไป ทรัพยากรล้ำค่าทุกชนิดมันต่างก็มีมูลค่าที่สูงแม้ว่าบางส่วนมันจะได้ประโยชน์สำหรับเขาแต่เขาก็สามารถแลกเปลี่ยนมันเป็นเหรียญทองราตรีรันตาหรือทำการแลกเปลี่ยนมันเป็นของเหลวทองคำแห่งเต่าตาเราได้ค้นพบชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3อีกชิ้นแรกเย่เทียนรู้สึกดีใจไปอย่างมากต้องบอกเลยว่าอาณาเขตของนกยักษ์โบราณลึกลับนั้นมันเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดของอาณาเขตแห่งการสาบสูญอย่างไม่ต้องสงสัยและทรัพยากรภายในที่แห่งนี้มันก็มีมากที่สุดเช่นกันแม้แต่ชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ก็ยังมีมากเกินกว่า1อันแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเขาทำการรวบรวมชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ได้ครบถ้วนแล้วเขากลับไม่สามารถพบเจอชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3คุณภาพสูงบางทีเมื่อนำมาแล้วมันอาจจะมีขอบเขตของสุขดิกาที่ได้เข้าแต่กฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3และเดินไปเส้นทางของผู้ที่แก่ที่สุดซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายที่จะทำการรวบรวมทรัพยากรภายในอาณาเขตของนกยักษ์โบราณระดับตาบางทีอาจจะเป็นขอบเขตของสุขดังกล่าวที่ได้เอาชิ้นส่วนสมบัติที่มีกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ออกไปและชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ที่เกิดขึ้นมาในภายหลังนั้นมันอาจจะเป็นเพียงแค่ไข่จาดังนั้นเขาจึงไม่ได้สนใจชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3เหล่านี้เพราะมันไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับเขาแต่อย่างไรก็ตามเขายังคงต้องการได้รับชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3คุณภาพสูงเพราะเขาจะสามารถแลกเปลี่ยนกับชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3คุณภาพต่ำได้จำนวนที่มากมายจากกองกำลังระดับสูงเหล่านั้นได้เวลาออกไปแล้วเย่เทียนได้เดินทางออกจากอาณาจักรแห่งการสาบสูญอาณาจักรล้ำค่าดังกล่าวมันไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับเขาอีกต่อไปต่อให้เขาทำการรวบรวมทรัพยากรมันก็คงจะสามารถรวบรวมได้แค่ทรัพยากรทั่วไปซึ่งมันไม่จำเป็นอีกต่อไปแต่แน่นอนว่าหลังจากที่เวลาผ่านไปอย่างยาวนานบางสิ่งบางอย่างก็คงจะได้กำเนิดขึ้นมาในที่แห่งนี้ดินแดนสมบัติมันมีข้อดีอย่างมากมายเพราะมันสามารถให้กำเนิดสมบัติดีๆอมตะอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เขากลับมาเย่เฉียนก็ทำการขัดเกลาชิ้นส่วนสมบัติที่มีกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3เพื่อทำการยกระดับขอบเขตกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ของเขาแต่แน่นอนว่าเขาก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนทรัพยากรมากมาย เป็นเหรียญทองราตรีนิรันดร์และของเรือทองคำแห่งดาวเขาได้ทำการแลกเปลี่ยนของเรือทองคำแห่งดาวจำนวนมากและเขาก็ไม่เชื่อว่าเขาจะไม่สามารถยกระดับรากฐานขนมเพาะของเขาได้อย่างรวดเร็วแต่อย่างไรก็ตามในขณะที่เทียนทำการรวบรวมเหรียญทองคำราตรีนิรันดร์ได้นับพันล้านเหรียญและทำการแลกเปลี่ยนของเหรียญทองคำแห่งดาวได้จำนวนหลายสิบตนภายในครั้งเดียวเขาก็รับการแจ้งว่าของเรือทองคำแห่งดาวมันนั้นมีจำนวนไม่เพียงพอท่านผู้แทนเดมันเรือของเรือทองคำแห่งดาวทั้งหมดที่3ตนในพระราชวังสวรรค์สูงสุดเจ้าหน้าที่ของพระราชวังสวรรค์สูงสุดได้กล่าวคารวะขึ้นว่าทำไมมันถึงได้ลงเรือนิดเดียวเย่เทียนทำการขมวดคิ้วและได้กล่าวถามเจ้าหน้าที่ได้ทำการอธิบายว่าของเรือทองคำแห่งดาวในพระราชวังสวรรค์สูงสุดล้วนถูกสกัดออกมาโดยผู้โสเราต่างแต่ตัวตนอย่างผู้โสไม่ได้มีความสนใจคุณค่าของสมบัติดังกล่าวดังนั้นพวกเขาจะใช้เวลาเพียงแค่เล็กน้อยในการสกัดมันออกมาและบรรจุมันเอาไว้ในพระราชวังสวรรค์สูงสุดจากนั้นก็จะไม่ทำการสนใจมันอีกต่อไปแต่ในตอนนี้พระราชวังสวรรค์สูงสุดได้นำพวกมันออกมาขายกันทั้งหมดแต่ดังนั้นพวกเราจึงไม่สามารถขอร้องให้ผู้อาวุโสทำการสกัดมันขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเย่เทียนเห็นเช่นนี้เขาก็คิดว่ามันนั้นสมเหตุสมผลข้าต้องการของเรือทองคำแห่งตาทั้งหมดที่เหลือดูเย่เทียนได้ทำการจากเหรียญทองคำราตรีนิรันดร์ 1,300 ล้านเหรียญให้ทันทีและหลังจากนั้นไม่นานของเรือทองคำแห่งเต่าก็ได้ถูกจัดส่งโดยหุ่นเชิดที่เป็นขอบเขตตองสุดในตำนานของพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดนอกจากนี้เย่เทียนได้ทำการสื่อสมบัติดีๆบางอย่างซึ่งมันอันได้กูของเรือทองคำแห่งเต่าเพียงแค่เล็กน้อยซึ่งพวกมันทั้งหมดสามารถยกระดับทักษะการวัดได้อย่างรวดเร็วแต่ผลลัพธ์ที่ตามมานั้นมันจะอ่อนแอยิ่งกว่าด้วยทรัพยากรที่มีมากมายขนาดนี้มันเพียงพอที่ทำการยกระดับรากฐานการเพาะของเขาให้ไปสู่ความเป็นขั้นกลางของขอบเขตตองสุกันดีกาได้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้น10,000ยุทธตาโบราณก็ได้พันไปตุ้มรากฐานการเพาะของเย่เทียนได้ถูกทำลายพนาการตรงและเขาก็ได้ทำการยกระดับเข้าสู่ความเป็นขั้นกลางของขอบเขตตองสุกันดีกานอกจากนี้กฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ของเขาดังได้รับการยกระดับได้ไปถึงขอบเขต 10% แต่มันก็ทำการกินชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ทั้งหมดในการครอบครองของเขาไปดูอาจจะเรียกได้ว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนภายในปัจจุบันนั้นมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเมื่อก่อนไปอย่างมากและในวันนี้เย่เทียนก็ได้รับความเชิญมาจากจักรพรรดิโบราณโรงเจียณระบบของเป่าสูงสุดเย่เทียนเดินทางมาถึงพระราชวังแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้พบกับจักรพรรดิโบราณรงเจียและจึงได้เห็นตาที่มีความคุ้นเคยจักรพรรดิชางเชิงภายในอดีตจักรพรรดิชางเชิงตันถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่อาจจะสามารถแตะต้องได้สำหรับเขาซึ่งเขาสามารถสังหารเย่เทียนได้นับครั้งไม่ถ้วนภายในพริบตาเดียวและในช่วงสุดท้ายของหายนะจักรพรรดิชางเชิงก็ได้ใช้พลังงานของตัวเองทำการข่มขู่ปีศาจของป่าจำนวนไม่ถ้วนซึ่งมันเป็นออร่าที่น่าเกรงขามมากจริงๆแต่ในขณะนี้ความแข็งแกร่งของเขานั้นได้แซงหน้าจักรพรรดิชางเชิงไปแล้วและเมื่อเขามองไปที่จักรพรรดิชางเชิงเขาก็รู้ว่าความคิดของเขานั้นเป็นเรื่องจริงยินดีที่ได้พบจักรพรรดิโบราณรงเกียรติยินดีที่ได้พบจักรพรรดิชางเชิงเย่เทียนได้กล่าวทักทายท่านปรมาจารย์ตีท่านสุภาพเมื่อกันไปแต่สู่ชางเชิงได้ยิงคืนพร้อมกับรอยยิ้มของเขาหลังจากที่เย่เทียนนั่งลงไม่นานมากนักขอบเขตตองสุขันธิกาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเขาคือขอบเขตตองสุขันธิกาที่แปลกประหลาดไปอย่างมากสิ่งเย่เทียนไม่เคยเห็นตัวตนของมันมาก่อนเขาจึงไม่รู้จักตัวตนดังกล่าวและไม่นานมากนักมันก็มีขอบเขตตองสุขันธิกาจำนวน6ตนเดินทางมาในที่แห่งนี้จักรพรรดิโบราณโรงเรียนได้กล่าวกับเย่เทียนว่าเย่เทียนในบรรดาทั้ง5คนนี้เจ้าน่าจะรู้จักจักรพรรดิชางเชิงแต่ข้าขอแนะนำให้เจ้ารู้จักคนอื่นนี่คือชิงเทียนเป็นขอบเขตตองสุขันธิกาจากตระกูลชินและนี่คือเจิ้นจูจากภูเขาโบราณทรงสุดเขาเป็นขอบเขตตองสุขันธิกาจากตระกูลโบราณและเขายังได้เดินมาเส้นทางของผู้ที่แข็งที่สุดความแข็งแกร่งของขอบเขตตองสุขันธิกาเหล่านี้ต่างก็เดินไปเส้นทางของผู้ที่แข็งที่สุดดังนั้นโดยธรรมชาติแต่พวกเขาจะไม่ได้ไปกู้ขอบเขตตองสุดในตำนานทั่วไปและจักรพรรดิโบราณรงเตียก็ได้แนะนำตัวคนเย่เทียให้พวกเขารู้จักเช่นกันหลังจากที่ทำความรู้จักกันเล็กน้อยจักรพรรดิโบราณรงเตียก็เริ่มพูดคุยถึงภารกิจในครั้งนี้ยกเว้นเย่เทียนแต่พวกเจ้าทั้ง5คนควรจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรแต่ข้าจะทำการย้ำเตือนอีกครั้งมันมีขอบเขตตองสุขันธิกา3คนที่ได้ตกตามาจากโลกในตำนานและกำแพงของข้าก็เพิ่งจะถูกเปิดออกเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งนี่เป็นช่วงเวลาที่ง่ายที่สุดในการเข้าไปดังนั้นพวกเจ้าจะต้องเข้าไปภายในที่แห่งตานจักรพรรดิโบราณโรงเรียนได้กล่าวขึ้นมาโลกแห่งตำนานมันคือที่ใดกันเย่เทียนรู้สึกอยากรู้จักรพรรดิโบราณโรงเรียนได้กล่าวแนะนำว่าโลกแห่งตำนานมันคือแดนสมบัติพิเศษซึ่งมีตัวตนที่ชั่วร้ายมากมายตั้งแต่ขอบเขตตองสุขันธิกาไปจนถึงขอบเขตตองสุในตำนานได้อาศัยอยู่ในที่แห่งนั้นสิ่งพวกเขาทำการค้นหาโลหิตในตำนานและชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่3ภายในที่นั้นตา โลหิตในตำนานอย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกสับสนขึ้นไปอีกจักรพรรดิโบราณโรงเรียนได้กล่าวแนะนำว่าโลหิตในตำนานคือแก่นแท้ที่รับมาจากร่างกายของสิ่งมีชีวิตในตำนานซึ่งมันมีความจำเป็นต่อการควบแน่นร่างกายในตำนานเจ้าอาจจะคิดว่าเจ้าสามารถยกระดับไปถึงขอบเขตตองสุดในตำนานในระดับทั่วไปได้ด้วยการศึกษากฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่ 4แต่มันไม่ได้ง่ายเช่นนั้นเจ้าจำเป็นต้องทำการพึ่งพาโลหิตในตำนานเพื่อทำการควบแน่นร่างกายในตำนานและขอบเขตกฎเกณฑ์สูงสุดของเจ้าจะต้องตรงตามข้อกำหนดเสียก่อนจึงจะสามารถยกระดับผ่านไปได้ถ้าหากเจ้าสามารถยกระดับและกลายเป็นขอบเขตตองสุดในตำนานได้มันก็คงจะเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากที่จะสามารถให้กำเนิดขอบเขตตองสุดในตำนานไม่งั้นพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดคงจะนำเอาชิ้นส่วนกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่ออกมาบางส่วนซึ่งมันคงจะสามารถให้กำเนิดขอบเขตตองสุดในตำนานบางส่วนขึ้นมาได้แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นโลหิตในตำนานนั้นหายากไปอย่างมากและก็มีมูลค่าที่สูงมันเป็นเพราะโลหิตในตำนานมันมีปริมาณที่น้อยและพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดก็ไม่อาจจะสามารถช่วยเหลือขอบเขตตองสุดคนที่ก็จะบันป่าให้ยกระดับเข้าสู่ขอบเขตตองสุดในตำนานตาจักรพรรดิโบราณโรงเรียนได้ก่อขึ้นมามันมีสิ่งวิทยาตำนานดูเป็นจำนวนมากไม่ชื่อเลยข้าเห็นมันหลายตัวในอาณาจักรที่หายสาบสูญเย่เทียนรู้สึกงุนงงขึ้นไปอีกจักรพรรดิโบราณโรงเรียนได้ยิ้มได้กล่าวขึ้นมาว่าเย่เทียนสิ่งมีชีวิตในตำนานที่เจ้าเห็นในอาณาจักรที่หายสาบสูญนั้นมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตในตำนานที่แท้จริงพวกมันเพียงแค่สืบสายเลือดมาจากสิ่งมีชีวิตในตำนานเท่านั้นซึ่งความแข็งแกร่งของพวกมันจะสามารถได้กับขอบเขตตาทรงสดในตำนานทั่วไปจริงอยู่ที่ความแข็งแกร่งของสัตว์ในตำนานเหล่านั้นมันทรงพลังไปอย่างจริงและอาจจะแข็งแกร่งมากกว่าขอบเขตตองสุดในตำนานระดับทั่วไปไปอย่างมากแต่ร่างกายในตำนานของสิ่งมีชีวิตในตำนานเหล่านี้มันลดเรียนแปลงมาจากสิ่งมีชีวิตในตำนานที่แท้จริงเจ้าคิดว่าร่างกายเลียนแบบดังกล่าวมันจะมีความแข็งแกร่งยิ่งกว่าสิ่งมีชีวิตในตำนานที่แท้จริงอย่างนั้นเลยมันไม่มีทางข้าสามารถบอกได้ว่าสิ่งมีชีวิตในตำนานที่แท้จริงนั้นมันมีเพียงแค่หนึ่งเดียวและการที่สังหารมันนั้นมันก็เป็นเรื่องยากไปอย่างมากเย่เทียนเองก็รู้ว่าสิ่งที่จักรพรรดิโบราณโรงเรียนกล่าวถึงนั้นคืออะไรดูเหมือนว่านกยักษ์โบราณได้รับโดยดังกล่าวในอาณาจักรที่หายสาบสูญมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเช่นกันปรากฏว่านกยักษ์โบราณได้รับตนนั้นมันเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่แท้จริงและมันไม่สามารถพิจารณาเป็นตัวตนอื่นได้เลยในที่สุดเย่เทียนก็สามารถเข้าใจ เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อไปนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นไปได้กันแน่ผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับของครับ